เอามาดิ
มาดิ
มามา Flash Quiz วันนี้เราอยู่กับแชมป์เก่าหนึ่งสมัย กับผู้ท้าชิงที่บอกว่าเกมนี้มันง่าย เกมนี้มันง่าย กติกายังคงเหมือนเดิมจือเข้าใจ
เข้าใจ
เกมก็เข้าใจ
มั้ง
อ่าโอเค
โอเค
เข้าใจในเกมมันง่าย
ใช่แล้ว เกมมันง่ายเข้าใจง่ายถ้าพร้อมแล้ว
ครับ
เออ
เริ่ม ตั้มวราวุธเป็นศิลปินที่มาจากรายการประกวดร้องเพลงถูกครับ
เดอะสตาร์ครับ
หินสามวาฬเป็นแลนด์มาร์คของจังหวัดใดในภาคอีสานครับ
กูต้องรู้ไหมเนี่ย ไว้ต่อเลย
บึงกาฬครับรำวงมาตรฐานมีจำนวนทั้งหมดกี่เพลงครับ ไม่ได้ข้ามครับ
ครับครับ
สิบครับ นอกจากเป็นนักร้องตูนบอดี้สแลมเป็นนักกีฬาประเภทใด
นักบอลครับ
ปิงปองครับ โลโก้เกม Fruit Ninja เป็นรูปผลไม้อะไรครับ
แตงโม
ถูกครับ พุทธศักราชเริ่มนับจากพระพุทธเจ้าปรินิพพานกี่ปีครับ
ปีแรกเลย
ถูกอ่ะกี่ปีครับ
ศูนย์หนึ่ง
หนึ่งครับ ลูกเสือที่ยศสูงกว่าลูกเสือสามัญรุ่นใหญ่เรียกว่าลูกเสืออะไรครับ
มีด้วยเหรอวะลูกเสือโคตรพ่อ
วิสามัญครับ เจมส์เรืองศักดิ์ร้องเพลงว่ายอมยอมเป็นอะไรครับ
กระต่าย
ข้าวมันไก่ครับสำนักงานใหญ่ร้าน เค เอฟ ซี ตั้งอยู่ที่รัฐใดในสหรัฐอเมริกาครับ
เคนตักกี้
ถูกครับ ในประเทศไทยดวงอาทิตย์ขึ้นที่แรกที่จังหวัดอะไรครับ
อุบลราชธานี
ถูกครับจำนวนเฉพาะที่มีค่าน้อยที่สุดคือคืออะไรครับ
รู้ได้ไงวะ
สอง
ถูกครับ ภาพยนตร์เรื่องใดมาถ่ายทำที่เขาตะปูจนทำให้มีชื่อเสียงมากที่สุด
ร่างทรงปะ
เจมส์บอนด์ครับ ต่อสำนวนให้จบ ต่อสำนวนให้จบ เข้าเถื่อนอย่าลืมพระเข้า
เข้าป่าอย่าลืมมีด
ถูกครับ เหล็กสิบกิโลกรัมหนักกี่กรัมครับ
เฮ้ยดูได้ไงวะ
สิบรองนะกี่กรัมหนึ่งหมื่น
ถูกครับ ใครคือบิดาแห่งเศรษฐศาสตร์มหภาค
ข้ามครับ
จอห์นเมนาร์ดเคนครับ วิลไบเออร์สเป็นตัวละครจาก Stranger Things ครับ
ข้ามครับ
ทอดมันหน่อกะลาเป็นของกินขึ้นชื่อจากเกาะอะไรครับ
ก็กูดครับ
เกาะเกร็ดครับ คนไทยบอกว่าคนล้มอย่าอะไรครับ
คนล้มอย่าเหยียบครับ
อย่าข้ามครับ รถไฟมีลักษณะนามว่าอะไรครับ
คันครับ
ขบวนครับริกริกโรเป็นมีมที่มีที่มาจากเพลงอะไรครับ
ขบวน
กินเลยอ่ะ
เกมมันง่ายครับผม
เกมมันง่าย
เกมนี้มันง่าย
เกมมันง่าย
ไม่ ไม่คือคำว่าชุดประโยคมันคือคำถามไม่ดี
อืมครับผมหนึ่งศูนย์ครับ
อ่าเออหนึ่งศูนย์
ครับ
เข้ามาเข้าสู่รอบที่สองตอนนี้หนึ่งต่อศูนย์กติกายังคงเหมือนเดิม
ครับ
ครับ
พร้อม เริ่มครับอบจย่อมาจากอะไรครับ
อุบลราชธานีจี
องค์การบริหารส่วนจังหวัดครับ กุ้งสุธิราชเป็นพระเอกลิเกจากคณะอะไรครับ
โอ้คณะละครสัตว์มั้ง
วงเทวันครับจองกุ๊กเป็นสมาชิกวงบอยแบนด์เกาหลีวงใด
อ๋อ บางท่าน
ถูกครับ แม่งูเอ๋ยกินน้ำบ่ออะไรแล้วย้ายไปก็ย้ายมา
ฮะกินน้ำบ่อโศกเหรอ
เอา บ่อทราย
บ่อทรายครับ
ของจองกัน
วงเออร์ซิดาประกอบด้วยสัตว์ชนิดใดเป็นส่วนใหญ่
งูครับ
หมีครับ ใครคือบิดาแห่งปรัชญาตะวันตก
โซเครติส
ถูกครับ มหาชัย มหาการ พระสุเมน เป็นชื่อของสิ่งก่อสร้างประเภทใดในเกาะรัตนโกสินทร์
มหาชัยไม่ใช่ไอติมเหรอ
ป้อมปราการครับ
ป้อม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 
สัญลักษณ์การขีดเส้นใต้บนโปรแกรม Microsoft เป็นตัวอักษรใดครับ
อยู่
ถูกครับฮาโดเคนเป็นชื่อท่าการต่อสู้จาก
ข้ามครับ
Street Fighter ครับ ในเพลงลิ้นติดไฟของตั้ง Black Voice
ข้ามครับ
คนพากย์เรือยาวครับแนวปะการังใดมีความยาวที่สุดในโลก
เยี่ยเลยเนี่ย Great Barrier Reef
ถูกครับ เจมส์กอสลิงพัฒนาโปรแกรมเชิงวัตถุใดในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด
สเก็ตอัพ
จาว่าครับ ในภาพยนตร์เรื่องอัพคุณปู่ใช้สิ่งใดกว่า
แต่ว่า
สองหมื่น ชิ้นในการยกบ้าน
ลูกโป่งลูกโป่งไอ้ยังเขาถามเลยโคตรง่ายเลย
อะไรครับ ถูกครับกูด้าชีสทำมาจากน้ำนมจากสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมชนิดใด
ควายครับ
วัวครับ ในสนุกเกอร์ลูกเลขแปดมักมีสีอะไรครับ
สีเขียวครับ
ดำครับ เมืองหลวงของเวียดนามมีชื่อว่าอะไรครับ
ฮานอยครับ
ถูกครับ กรุงเทพมหานครมีเขตที่ขึ้นชื่อด้วยคำว่าบางกี่เขตครับ
สิบสี่
สิบสอง ครับ อารยธรรมใดปรากฏการใช้ธูปเป็นอารยธรรมแรก
เมโสโปเตเมีย
อียิปต์ครับ ใน iOS GarageBand มีโลโก้เป็นรูปเครื่องดนตรีใด
กอง
กีตาร์ครับ แม่น้ำใดเป็นพรมแดนกั้นระหว่างประเทศไทยและประเทศลาวครับ
โอ้
อื
แม่น้ำฮานอย
ม
โขงครับ การทิ้งระเบิดปรมาณูที่ในเมืองนางาซากิเกิดขึ้นในสงครามอะไรครับ
ของเราแล้วที่สอง
ถูกครับ สะพานที่ยาวที่สุดในประเทศไทยคือสะพานอะไรครับ
สถานีมิตรภาพไทยลาวครับ
ติณสูลานนท์ครับ คุณคือนักร้องเสียงเพี้ยนเป็นคำพูดจากรายการอะไรครับ
อาคาซิโอไว้
ถูกครับ กำแพงใดสร้างขึ้นเพื่อ
มา
เมืองจีน
แบ่งเยอรมันติ
โอ้ย
เบอร์ลินครับหมดเวลาครับโอ้ย
เบอร์ลินครับโอ้ย
ผิดกำแพงผิดกำแพง
เฮียนี่ไอ้
ยังฟังคำด่าไม่จบเลย
ใช่
ตอบตอบคำถามเวียดนาม
กูสุธิราชมาไงวะไอ้
ไอ้เฮียไม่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 คิดว่าฟิลิปปินส์
เมืองหลวงของเวียดนามมีชื่อว่าอะไรครับ
ฮานอยครับ
ถูกครับ กรุงเทพมหานครมีเขตที่ขึ้นชื่อด้วยคำว่าบางกี่เขตครับ ก็นี่ไงก็ถึงได้เป็นขี้แพ้มาตอนที่แล้วนี่ไง
โอ้
เออ
ยโอเค
โอ้ย
ขี้แพ้นะทำอะไรขี้แพ้นะ
ปรากฏไอ้เข็มชนะมึงรอดูเลย
รอบนี้รอบสุดท้ายตัดสิน
ครับ
ครับ
ขี้แพ้พรุ่งนี้หนึ่งวัน <laughs> เริ่มจากเข็มครับเมื่อกี้เข็มชนะมา
อ่ะ
พร้อม
พร้อมครับ
ครับ
เริ่ม นกชนิดใดว่ายน้ำเร็วที่สุดในโลก
เพนกวิน
ถูกครับ ยศพลเอกของทหารบกเทียบเท่ากับยศใดของทหารเรือครับ
ถูกเหรอ
ก็พลเอกพลเรือเอก
พลเรือเอกถูกครับ จะป้ายจราจรห้ามจอดมีขอบสีอะไรครับ
แดงครับ
ถูกครับ ปรากฏการณ์สุริยุปราคาเกิดจากดาวดวงใดบังแสงจากดวงอาทิตย์ไม่ให้มาถึงโลก
ดวงจันทร์
ถูกครับ พระบรมธาตุไชยาตั้งอยู่ที่จังหวัดอะไรครับ
โอ้โหหนองแคหนองคาย
สุราษฎร์ธานีครับ ยกไฟยกระดับแห่งแรกของประเทศไทยดำเนินการบริหารโดยบริษัทที่ใช้ชื่อย่อว่าอะไรครับ
ชิงคอปครับ
บี ที เอส ครับ เด็กน้อยตาเหลือกเลือกท้องใบลาน
เอารถไฟเหรอ
เป็นเนื้อเพลงประกอบการละเล่นไทยที่
ข้ามครับ
รีรีข้าวสารครับ พิพิธภัณฑ์ใดในอยุธยาตั้งชื่อมาจากพระนามเดิมของสมเด็จพระบรมราชาธิราชที่สอง
ไม่รู้ครับ
เจ้าสามพระยาครับ เทียรี่ เล็ก แอด เป็นสมาชิกของวงดนตรีเพื่อชีวิตวงใด
ไอ้เหี้ยเลยวะอ๋อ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 เทียรี่เหรอไม่รู้ครับครับ
คาราบาวครับ
อ๋อ
หลับสนิทตลอดคืน เป็นสโลแกนของผ้าอนามัยแบบกลางคืนยี่ห้อใดครับ
โซฟีครับ
ถูกครับ การละเล่นรูปแบบคล้ายโดมิโนถูกกล่าวถึงครั้งแรกในประเทศใดครับ
เอ่อฟิลิปปินส์
จีนครับ รูปแบบแป้นพิมพ์ภาษาไทยที่ใช้กันอยู่ในปัจจุบันมีชื่อว่าอะไรครับ
โอ้โห
วิ
ตากาล็อก
ไทยเกตมณีครับ ผลไม้ชนิดใดมีวิตามินซีสูงที่สุด
มะนาวอะ
มะขามป้อมครับ เลรสแรกคือรสอะไรครับ
กูจะรู้ไหมเนี่ย รสที่สาหร่าย
original ครับเมืองหลวงของประเทศไทยมีชื่อประเทศลาวมีชื่อว่าอะไรครับขอโทษ
เออว่ะ พนมเปญ
เวียงจันทร์ครับ สามเกลอเกิดจากการโขลกรวมกันของกระเทียมพริกไทยและอะไรครับ
โห หัวหอม
รากผักชีครับ สิ่งก่อสร้างที่ใหญ่ที่สุดที่มนุษยชาติเคยสร้างมาตั้งอยู่ที่ประเทศอะไรครับ
ใหญ่สุดแล้ววะ อ่าอิตาลี
อียิปต์ครับ จังหวัดประจันตคีรีเขตในลาวตั้งอยู่ที่ละติจูดเดียวกันกับจังหวัดใดในประเทศไทย
สุราษฎร์ธานี
ประจวบคีรีขันธ์ครับ การกีฬาแห่งประเทศไทยมีตัวย่อว่าอะไรครับ
กกก
กกทครับใครเป็นผู้ตั้งคำขวัญวันเด็กปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ครับ
ประยุทธ์
ถูกครับ ไอหิงสกะเป็นชื่อเดิมของพระอรหันต์องค์ใดในสมัยพุทธกาล
อาหิงสกะ องคุลิมาล
ถูกครับ
ขี้แพ้
หมดเวลา
รู้ได้ไงองคุลิมาเนี่ยไอ้เหี้ยกูดูพระพุทธเจ้ามหาศาสดา
โอ้ ย ติดตามกันด้วยบ๊ายบาย สวัสดี
ท่านเจ้าท่านจะแข่งเหรอ